สวัสดีครับปู่เทพครับ
สวัสดีครับบ่าวเซงคารที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีชาวบ้าน channel ทุกท่านทุกคนทุกคอมเมนต์ทุก FC ทุกท่านครับ วันนี้โค้งสุดท้าย
ครับผม
อยู่ไม่ได้วิถีชาวบ้านกับบ่าวเซงคารต้องมาตามโค้งสุดท้ายให้ FC ฟังเพื่อเป็นกระแส
ครับผม
นะครับ ฟังเพื่อเป็นโอสถนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับ FC ผู้ที่กำลังชมอยู่ทางบ้าน กำลังคิดหนักเลยว่าหวยงวดนี้จะออกตัวไหน จะมีเงินเขาเรียกว่าบูรณะซ่อมแซมบ้านที่เพพังสำหรับน้ำท่วมภาคเหนือ
ครับ
ภาคอีสานนะครับส่วนอีสานตอนใต้เมืองศรีสะเกษบ้านผม แล้งครับ สรุปว่าปีนี้ต้นกล้วยก็คงจะตายอีก ต้นมะพร้าวก็คงจะตายอีก
ครับ
นะครับแต่พี่น้องอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งหน่ายนะครับขอให้หวยงวดนี้เข้าปังๆก็แล้วกัน สำหรับผลการเสี่ยงทายสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1ตุลาคม 2567 นะครับ
ครับ
แนวทางมีให้ ส่งเสริมรัฐบาลป่านนี้ก็คงไม่เหลือละมั้ง พี่น้องซื้ออะไรได้ก็ซื้อไปแต่อย่าซื้อมากมายซื้อเพื่อเป็นกระแส
ครับ
นะครับอยากจนให้ซื้อหวยนะครับอยากรวยให้ซื้อจอบนะครับถ้าฟังปู่เทพแล้วพิจารณาเอาแต่ละสำนักว่าตัวไหนโดนใจตัวท่านตัวไหนไม่โดนใจตัวท่าน อย่าเห่อกับเขาคนเราร่ำรวยไม่เหมือนกันแม้แต่นิ้วมือครับยาวสั้นไม่เท่ากัน
ครับ
ปีนี้อย่าลืมนะครับปีมะ มะอะไรหนึ่งมะเร็งเนี่ยเยอะนะครับปีมะโรงเนี่ยคำว่ามะเร็งตายเยอะ
อืม
นะครับปีนี้มะโรง ปีหน้าก็เป็นมะเสงงูเล็กงูใหญ่ระวังมีเคราะห์นะครับ
อืม
ฉะนั้น หากแม้นคนใดที่เกิดปีมะโรงมะเสงให้ท่านคล้องพญาครุฑนะครับ
อืม
ครุฑวัดไหนก็ได้ขอให้เป็นครุฑนะครับ ครุฑเหรียญในหลวงเราก็ได้ครุฑวัดไหนก็แล้วแต่ขอให้มีครุฑ ฉะนั้นมันจะ balance กัน นะครับอย่าให้งูใหญ่กว่าครุฑสิ
จากหนัก
ถ้างูใหญ่กว่าครุฑปั๊บ เราไม่มีทรัพย์เลยกินเงินแล้วหมดนะ
จะหนักเป็นเบานะปู่นะ
ฉะนั้นใช่จะหนักไปหน้าฉะนั้นเราต้องแขวนครุฑเพื่อประคองจนกว่าจะหมดปีมะโรงและก็มะเสง นะครับ ฉะนั้นหลังจาก ที่วิถีชาวบ้านและบ่าวเซงคาน นะครับปู่เทพและครูบาอาจารย์หลายคนนะครับ ไปทำพิธีที่อำเภอห้วยลาดเนาะ
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ ฝันนะครับกลับมาฝันเห็นงูสองตัวนะครับมันตามมา
อืม
นะครับงูสองตัวตามมามาเกี่ยวกันตรงนี้แหละ
โอ้
มาเกี่ยวกันอยู่ตรงนี้เลย นะครับที่เกี่ยวกันที่ตำหนักปู่เทพนี่แหละงูสองตัว มาจากโน่นนะมาจากบ้านแม่ครูรดามาเกี่ยวกันตรงนี้แต่บังเอิญอยู่นี่ก็มีงูอยู่แล้ว
โอ้ อืม
มันเลยบวกมาเป็นสามตัว ตัวหนึ่งเกี่ยวกัน อีกตัวหนึ่งมองดู นะครับ
อืม
ฝนอย่าเพิ่งตกนะครับเดี๋ยวให้แนวทางพี่น้องก่อน รอสัก10 นาทีนะพระเพิงพระพายทั้งหลายพระพิรุณก็ได้รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาเกี่ยวกันตรงนี้ นะครับปู่เลขปู่เทพมีเลขหรือว่ามีทีเด็ดในใจอยู่แล้ว
โอ้
มีทีเด็ดในใจอยู่แล้วว่า ไม่ใช่ว่าฝันคืนเดียวนะฝันติดต่อกันตลอดเลย
ลักษณะ
ใช่
เดิมๆใช่ไหมครับ
ชาติเดิมๆถ้าเลขปู่เทพไม่เข้านะ ก็เลขแม่ครูเข้าเลย
โอ้
ถ้าเลขแม่ครูไม่เข้าเลขปู่เทพเข้าเลย สองอย่างนี่แหละพี่น้องชอบตัวไหนก็จัดเอาตัวนั้น สำหรับแนวทาง ปู่เทพเนาะ
ครับ
แนวทางปู่เทพมีเลขในใจอยู่แล้วก็คือเลขเดิมนั่นแหละ
อืม
73ที่ออกไปงวดวันที่
ครับ
16 กันยาที่ผ่านมา
ครับผม
73และ62ก็เลขงวดประจำวันที่16กันยาเหมือนเดิมเลขในใจ นะครับ ถ้าเป็น3ตัวก็จะเป็นแค่773เบิ้ลนะ
อืม
773
เบิ้ลครับเบิ้ลเลย ฉะนั้นก็จะมีพิเศษก็คือ
พิเศษคือ62
62แมน62เลย แล้วก็กั้นไว้คือชุดเดียวคือ551ไม่กลับไม่เปลี่ยน
อืม ครับ
เป็นเลขตัวเดียวเม็ดเดียวด้วย
ครับ
นะครับ551 นะครับ
ครับผม
กันไว้พิเศษเลยคือ551ที่ชอบจริงๆคือ62กับ73นะ
อืม
62กับ73ถ้าออกตัวเดิมเลย FC ครับ
ครับ
ไม่มีกระดาษเราขึ้นหน้าจอให้ FC เลย
โอ้ขึ้นหน้าจอได้แล้ว
ทำได้เนาะประสบการณ์ระดับนี้ต้องทำได้สิ
ครับ
ขึ้นหน้าจอให้เลยว่าเลขสำนักปู่เทพ โค้งสุดท้ายไม่ใช่โครงสุดท้ายนะโค้งสุดท้ายนะครับอย่าออกคอมเมนต์สิโครงบางช่องออกโครงสุดท้ายไม่บอกว่าช่องไหนนะครับ โค้งสุดท้ายเลย หากแม้นพี่น้องที่ กำลัง เขาเรียกว่ากำลังไล่ดูคลิปต่างๆ1 2 3 4 5 ปู่เทพไม่ใช่เกจิอาจารย์ดังนะครับไม่ได้บรรลุธรรม
ครับ
ไม่ได้เป็นอะไรหลายอย่างเป็นเพียงฤาษีบ้านนอก นะครับฉะนั้นก็ขอให้แนวทางงวดประจำวันที่1
อืม
ตุลาเนาะ
ครับผม
ขอบุญกุศลที่ บ่าวสิงคารและวิถีชาวบ้านได้ติดตามมหาปู่เทพตลอดนะครับพี่น้องก็ดูเป็นกระแสนะครับดูเป็นกระแสแต่อย่างมงายเด้แต่อย่าเชื่อปู่เทพจนหมดเนื้อหมดตัวอย่าทะเลาะกันนะกับลูกกับเมียเรื่องหวยไม่เข้าหรือไม่เข้าแล้วก็อย่าด่าคอมเมนต์ปู่เทพด้วยถ้าปู่เทพรู้ปู่เทพจะแอบซื้อคนเดียวแหละ ไม่บอกให้ FC ซื้อหรอกนะครับฉะนั้นอยู่ที่พลาบุญของ ดวงวิญญาณนาคราชสายมูเตลูเด้อ
อืม
ดวงวิญญาณนาคราช ทั้งสี่ตระกูลไล่ตั้งแต่ท้าววิรูปักษ์ที่อยู่ตรงนี้ดวงวิญญาณที่ดูแลเกื้อกูลพญานาคราชทั้งสี่ตระกูล นะครับฉะนั้น หากแม้นที่นี่เป็นปากเมืองบาดาลจริง
อืม
ปีนเมืองลับแลจริง ก็ขอให้เลขที่ปู่เทพปล่อยไป นะครับ
สามตัวนะ
3ตัว ออกฝันว่างูมานะ
เป็นงูใหญ่ครับ
เป็นงูใหญ่งูมานะพี่น้องแต่อย่าเชื่อเลขสำนักปู่เทพมากแล้วก็อย่าเชื่อเลขสำนักแม่รัตดามาก
โอ้ ครับ
นะครับ ประคองเอา นะครับประคองประเมินเอาว่างูมา2ตัวจะเข้าตัวนั้น2ตัวหรือเปล่าผมไม่รู้
เออ โอ
นะค้รับหรือจะเข้า2ตัวของปู่เทพหรือเปล่าไม่รู้แต่มา2ตัวและมีนาคอีกตัวหนึ่งรออยู่ตรงนี้
แต่ตามปู่เทพมาตั้งแต่องค์ดำเนี่ยครับ
ใช่ ตั้งแต่องค์ดำเลยตั้งแต่นู้นแหละตั้งแต่อำเภอห้วยลาดนู้นแหละ
โอ้ ครับ
มันเป็นความเชื่อนะ ฉะนั้นหากแม้นพลาบุญมีขอให้เลข คุณแม่รัตดาเข้าหรือเลขปู่เทพเข้า
ครับ
จะได้ทำพิธีใหญ่สักที
อืม
ก็ขอให้บุญบารมีที่เราสะสมมาเนาะ
ครับผม
จงเกื้อกูลทุกๆฝ่าย นะครับไม่เคยว่าครูบาอาจารย์ที่ใดว่าดีไม่ดีฉะนั้นนับถือยกขึ้นเหนือหัวทุกคนนะครับ
ปู่ชอบตัวไหนมากที่สุดครับผม
ชอบ62
62
ใช่
อืม
และ51ก็ชอบนะ
ชอบ51และ62เนาะ
ครับตรงกันอ่ะ51ตรงกับเลขนู้นนะเลขทะเบียนรถ
เออตรงพอดี51เนาะ
ครับที่ FC เขาร่วมอนุโมทนาบุญ
751
ใช่ ขอบคุณมากที่เป็นสื่อกลางให้ หลายๆฝ่ายหลายๆคนนะครับ
ครับผม วันนี้ที่นี่วิถีชาวบ้านรับบอสกันก็ได้มาตามความฝันเนาะ
แมนมาตามความฝัน
ห ลังจากปู่ไป บ้านคุณแม่ระดาเนาะมาแล้วก็
แมน
กลับมาตอนกลางคืนก็ฝัน
ฝัน
เห็นงูสองตัว
ครับ
เกี่ยวกันไหมครับผม
เกี่ยวกัน2ตัวอีกตัวหนึ่ง้ยืนมอง
โอ ยืนมอง
ใช่
น่าจะเข้าทั้งสองที่เนาะ
น่าจะเข้า2ที่หรือเปล่า
ไม่เข้าที่ไหนก็ที่หนึ่งนะ
ครับไม่เข้าตัวนู้นก็เข้าตัวนี้เข้าที่ใดที่หนึ่งแน่เข้าตัวนั้นตัวหนึ่งหรือตัวนี้ตัวหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ
ครับที่ชาวบ้านก็ขอขอบคุณ ปู่เทพที่มาให้แนวทางความฝันเนาะ
แมน
เขาเองก็บ่ฮู้หรอกว่ามันจะออกตัวใด
แมนหลักสื่อผู้เดียวแล้วแต่หู
เราสืบผู้เดียว
ครับ
แต่เขาเป็นแนวทางในการให้พี่น้องช่วยชมวันที่
ครับ
1 ตุลาคม 2567ขอให้พี่น้อง เห็นคลิปนี้แล้วก็ถูกซ้ำตัวตรงๆ
ครับ
เรารวยๆเฮงๆไปในกันสาธุสวัสดีครับ
ครับดูเพื่อเป็นกระแสนะครับ ต้นนี้ละ
ครับผม
วันที่1ตุลาคม
วันที่ 1 ตุลา
ครับ2567
773
อืม
73 51
เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
62ครับออกตัวเก่าแท้แน่นอน
โอ้